พระอาจารย์ครับผมผมเห็นภาพเก่าอาจารย์ไปที่เอ่อสังเวชนียสถานที่อินเดียใช่ไหมครับอาจารย์ฮะพระอาจารย์ได้ได้พบเห็นอะไรบ้างครับอาจารย์ฮะ
ใช่ เอามาชอบที่เมกาทัทู คำว่าเมกาทัทูอันนั้นน่ะดีมานั่งแล้วมีมีมีอะไรแปลกๆดี
ครับ อ่าฮะ
ส่วนที่อื่นก็อย่างอย่างพุทธคยามานั่งก็สามสี่ชั่วโมงไม่มีอะไรเฉยๆมานั่งแล้วเฉยๆไม่มีอะไร
อือฮึ ครับ
นั่งสามสี่ชั่วโมงเลยนะไม่นั่งธรรมดานะ นั่งยาวเลย
พระอาจารย์ไปกี่ครั้งแล้วครับ
ไปไปหลายรวมสิบครั้ง
แล้วต้นโพธิ์ตรัสรู้อาจารย์ไปมายังฮะ
ก็นั่นแหละต้นโพธิ์ตรัสรู้นั่นแหละคือไม่ไอ้พุทธคยา
พุทธคยาใช่ไหมฮะอาจารย์
ที่มานั่งสามชั่วโมงครั้งแรกเลย
อาจารย์ ได้เอาพระกิ่งติดไปด้วยไหมฮะอาจารย์
เอาไปด้วยเอาไปเสกด้วยนะรุ่นที่ ฉลองหกสิบปีอ่ะก็นั้นเสกที่คยาครับทั้งทั้งสี่ที่เลย
โอ้
ทั้งสังเวชสถานสี่ไปทั้งทุกที่ก็ลงทุกที่
อาจารย์ฮะอาจารย์ไม่ได้ไปรูปเดียวเนี่ยผมเห็นในภาพอาจารย์
ไปกับหลวงพ่อบุญศักดิ์
วัดอ่างศิลา
ใช่
โอ้โหพระรุ่นนี้
ไปกันสององค์นะไปกันสององค์
สองรูปนะฮะอาจารย์
ใช่เขาเรียกว่าเกจิกันสองรูปแล้วก็ลูกศิษย์หลวงพ่อบุญทรัพย์ทั้งนั้นที่ไป
ครับ
ไปกันแค่สิบกว่าคนยังไม่ไปเยอะ
ฮะค่าใช้จ่ายเยอะไหมครับอาจารย์ฮะ
ไม่แพงสามสี่หมื่นบาท
โอ้โหน่ามี
มาไม่ได้จ่ายโยมโยมโยมมาถวายให้
อาจารย์ฮะถ้าคนชาวพุทธเนี่ยถ้ามีโอกาสควรไปใช่ไหมอาจารย์
น่าไปเพราะว่ามันเป็นที่อย่างน้อยๆก็ได้ไปแดนพระพุทธเจ้าอ่ะ